สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณนั่นเองครับ โค้งนี้สัปดาห์นี้เป็นโค้งสุดท้ายของน้องๆทั้ง 5 KM จากภาคใต้แล้วครับ ที่กำลังรอคะแนนแรงเชียร์แรงใจแรงโหวตจากคุณผู้ชมทางบ้านอยู่นะครับ วันศุกร์นี้เราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะได้เป็นเจ้าของเพลงที่ชื่อว่าเรื่องเล่าคนเดียวครับ มีเวลาโหวตอีกทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะครับ คือวันนี้วันจันทร์อังคารพุธและก็พฤหัสบดี พอเที่ยงคืนเป้งของคืนวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคมเราทำการปิดโหวตนะครับ ไม่รับคะแนนโหวตแต่อย่างใด และเราจะทำการประกาศผลกันในวันศุกร์นี้ศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม ฉะนั้นเชียร์ใครรีบโหวตกันเข้ามานะครับทาง 4642ตอง9ครับจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าใน 5KM นั้นมีใครกันบ้างนะครับ ผมทวนให้อีกครั้งเนี่ยครับ KM1 ก็คือน้องตอกแตกครับ KM2 น้องวิว KM3 น้องเต็น KM4 นะครับเป็นของน้องอาร์มครับและ KM5 น้องเบสด้วยกันทั้ง 5KM ครับตอนนี้ต้องบอกว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยคะแนนจะมีการแบบว่าขยับขึ้นขยับลงอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นใครที่นำอยู่ก็ต้องบอกว่าอย่าชะล่าใจ ส่วนใครที่ตามอยู่ส่งแรงใจสู้ต่อไปจนถึงโค้งสุดท้ายของเที่ยงคืน 18 กรกฎาคมนะครับในสัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะทราบผลวันศุกร์ปลายสัปดาห์ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของซิงเกิลใหม่นะครับเราจะนำภาพต่างๆของการทำกิจกรรมของน้องๆเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน โดยที่จะแบ่งเป็นวันละ 1 คนเลยนะครับ2เบรกด้วยกันของคว้าไมค์คว้าแชมป์เบรกที่1นะครับจะเป็นประมวลภาพในห้องอัดครับและเบรกที่ 2 จะเป็นโชว์ on stage แบบเต็มๆโชว์ของน้องๆในแต่ละวัน เริ่มจากวันนี้ KM1 กับน้องตอกแตกนั่นเองครับแต่ตอนนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับเรากันก่อนนะครับนั่นคือกิจกรรมแฟนใจป๋าประจำเดือนกรกฎาคมครับแฟนใจป๋าเตรียมสร้อยคอทองคำหนัก2สลึงเอาไว้1รางวัลให้กับผู้โชคดีจากทางบ้านที่ตอบคำถามของเราถูกครับคำถามถามว่าเพลงที่ชินกฤตนะฮะเจมส์ชินกฤตเนี่ยใช้เป็นเพลงเปิดตัวของเขาอย่างเป็นทางการกับการเป็นนักร้องแบบเต็มๆตัวเนี่ยชื่อเพลงว่าอะไรครับ ระหว่าง F1 นะฮะ รักแฟนเก่ามากเท่าไหร่จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า หรือว่า F2 ครับรักแฟนใหม่มากเท่าไหร่จะรักแฟนเก่าให้มากกว่า เลือกมาเลยครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4642ตอง9นะครับรางวัลทองคำหนัก2สลึงกำลังรอคุณผู้ชมทางบ้านอยู่นะครับแต่ช่วงนี้กำลังรออยู่เหมือนกันครับเพลงเพราะๆรอให้คุณติดตามฟังดูครับ คุณผู้ชมครับกิจกรรมดีๆของเราที่ออกไปพบกับแฟนรายการของเราทั่วประเทศนั่นคือกิจกรรมคาราวานแฟนทีวีสัญจรครับประจำเดือนนี้กรกฎาคมเป็นครั้งที่ 7 ของปีนี้ และคราวนี้เราจะไปกันที่แหลมฉบังชลบุรีครับวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนี้เจอกันให้ได้นะครับรับรองว่าคุณจะต้องถูกอกถูกใจกับบรรดาเพลงเพราะๆของหลากหลายศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่จะไป มอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้านครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นคอนเสิร์ตกันนะครับ สักบ่ายโมงไปเจอกันก่อนครับที่โรงเรียนบ้านช่างยายจีนะครับ งานนี้สนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะไปเล่นเกมร้องเพลงแบบใกล้ชิดกับน้องๆ ไปทำบุญทอดผ้าป่าการศึกษาด้วยกันครับ เสร็จแล้ว5โมงเย็นถึงจะไปที่สนามกีฬาแหลมฉบังครับ ไปเจอกับใครบ้าง เจอกับหลากหลายพิธีกรนะครับ generation ใหม่ของช่องแฟนทีวีและยังพร้อมกับศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ครับนำทัพนำทีมศิลปินโดยตั๊กแตนชลดา เอิร์นเดอะสตาร์หญิงลีศรีจุมพลนะครับ ยังมีเอิ้นขวัญวรัญญา ออฟสุพนัทและก็มินตราอินทิราโมลาเลสครับ สนุกแน่นอนไม่มีการเก็บบัตรแต่อย่างใด ไปก่อนจองเก้าอี้แถวหน้าก่อนใกล้ชิดศิลปินมากกว่าใคร อย่าลืมนะครับ 27 กรกฎาคมนี้ที่สนามกีฬาแหลมฉบังนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ไปดูการประมวลภาพนะครับ การใช้ห้องอัดโดยมีอาจารย์เต้ยปิยวุฒิบางชา และก็อาจารย์บอยธีรพงศ์สักแก้ว ทั้งสองท่านควบคุมดูแลการผลิตในช่วงนี้ให้กับน้องๆทั้ง 5 คน โดยที่วันนี้วันจันทร์ขอเริ่มจากเธอคนนี้ครับตอกแตกเคมหนึ่งครับ
เรื่องราวของเราวันก่อน ตัวละครทุกฉาก
วันก่อนนะลูกผมต้องตัวสะกดต้อง วันก่อนก่อน
วันก่อน
ตัวละครมันเป็นก่อกับคอไปนะ
ตัวปิดมันอะก่อนมีนอนหนูปิดท้ายถูกไหมคะ
ตัวปิดคำนะสะกดดีๆ
ต้องปิดให้ชัดขึ้น
เรื่องราวของเราวันก่อน ตัวละครทุกฉากความฝัน พระเอกคือเธอ นางเอกคือฉัน อยู่ในฝันของเราเรื่อยมา
เรื่อยมาเรื่อย
ของเราเรื่อยมา ของเรานิดเดียวคำว่าของจะสั้นนิดนึง
ของเรา
อืม
ของเรา
ของเราเรื่อยม
ไม่ต้อง
ของ
า
ของเรานะของเรามันจะยาวใช่ไหมคะ
เรา ของเรา ของเรา
ของเราเรื่อย ของเรา
มาเจาะนะ
พระเอกคือเธอ นางเอกคือฉัน อยู่ในฝันของเราเรื่อยมา
ไม่ดีครับอยู่ในฝัน
อยู่ในฝัน
อ่า
อย่าฝานอย่าฝานระวังฝาน
ฝัน อย่าฝันนะต้องเป็นฝันนะ
อยู่ในฝัน
อยู่ในอย่างนั้นก็เปลี่ยนส่วน อยู่ในฝัน
อยู่ในฝัน ของเราเรื่อยมา
อ่า สามอยู่ในฝัน
ในฝัน ของเราเรื่อย่มา
ของเราเรื อย ลองดู
พระเอกคือเธอ นางเอกคือฉัน อยู่ในฝัน ของเรา เรื่อยมา
จะเหินขึ้นไปนิดนึง
ชาร์ป
อยู่ในฝัน
อาจจะอยู่ในฝันนะ
พระเอกคือเธอ นางเอกคือฉัน อยู่ในฝัน ของเราเรื่อยมา
ท้ายนะตอนจบ
ฝัน ผ่านที่เคยไป
ถึง
ก็คิดถึง ตามมา
เจอที่เคยฝัน ผ่านที่เคยไป ก็คิดถึงคราวมีกันและกัน
ดีครับยังไม่ดี
เจอที่เคยฝัน ผ่านที่เคยไป ก็คิดถึงคราวมีกันและกัน
มันจะมีตรงนี้
ครั้งคราว
คิดถึงคราว
คิดถึงคราว
ค่อยดีก็คิดถึง
ก็คิดถึงคราว
ก็คิดถึงคราว
ฝัน ผ่านที่เคยไป ก็คิดถึงคราวมีกันและกัน เป็นเรื่องเล่าคนเดียว ไม่มีใครสนใจฟัง ไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลังไม่มีความหมาย เลย ดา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 
ไม่มาเร็วๆเนี่ยความหลังต้องตวัดเร็วๆ
ไม่ ความหลังไม่มี
ไม่มีน้องใจฟัง ไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลังไม่
ความหลังไม่มี ความหมาย
อันนี้ก็ฟรีบาร์แล้ว เล่าคนดัง ความหลังไม่
ความหลังไม่มี
ถูกต้อง
ให้ฟังไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลังไม่มีความหมาย เลย ได้
ตรงนี้แหละดีที่สุดแล้ว โอเค
ก็ต้องขอชื่นชมและให้กำลังใจกับเธอคนนี้ต๊อกแต๊ก KM1 ด้วยนะครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ถือว่าเป็นคนที่มีความพร้อมมีการเตรียมตัวที่ดี ก่อนที่จะมาถึงช่วงของการร้องไกด์และมาถึงห้องอัด แบบนี้นะครับเมื่อถึงเวลาถ้ามีโอกาสได้เป็นนักร้องตัวจริงรับรองว่าโปรดิวเซอร์ที่ได้ทำงานได้ร่วมงานกับเธอคนนี้ จะต้องแบบว่ายิ้มแบบกว้างๆเพราะว่าได้ร่วมงานกับศิลปินที่มีคุณภาพนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบต๊อกแต๊กนะครับตอนนี้ต้องโหวตแล้วล่ะครับหยิบโทรศัพท์มาโหวตเลยครับ KM1 พิมพ์แค่นี้พอครับพิมพ์ KM1 และก็ส่งมาเลยครับที่ 464229 ไปลุ้นกันดูนะครับว่าเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาชมภาพความสามารถกับโชว์ on stage ของต๊อกแต๊กอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆโชว์คุณผู้ชมครับ เวลาที่คุณผู้ชมรอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วอย่าหนีไปไหนสักครู่เดียวครับ
KM1 ตอกแตก KM2 วิว KM3 เต็น KM4 อาร์ม KM5 เบส ใครจะได้ครองตำแหน่งแชมป์ภาคใต้ และเป็นเจ้าของซิงเกิลที่ 3 จากแกรมมี่โกลด์ศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้รู้ผลพร้อมกันทั่วประเทศ ติดตามลุ้นได้ในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงครึ่งและอีกครั้งตี 1
เรื่องราวของเราวันก่อน ตัวละครทุกฉากความฝัน พระเอกคือเธอ นางเอกคือฉัน อยู่ในฝันของเราเรื่อยมา เจ็บหรือเหงาเล่าให้กันฟัง ฝันทุกอย่างเราช่วยกันคว้า เจ็บรวมรับรู้ ลุยสู้ปัญหา ใช้หยดน้ำตาเดียวกัน แต่วันนี้ไม่มีความหมายเมื่อเธอไปแค่ครึ่งทางฝัน ปล่อยให้ฉันอยู่กับฝันที่เธอทิ้งขว้าง เจ็บที่ฉันเจอ เธอไม่รับรู้ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องเล่าคนเดียวจะมีใครสนใจฟัง เลือดตากระเด็ น จะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลัง ไม่มีความหมาย เศษความคุ้นเคยเดิมๆคอยแวะเติมเรื่องเธอไม่หาย เจอที่เคยฝัน ผ่านที่เคยไป ก็คิดถึงคราวมีกันและกัน ดาดีดาดีดา ดีดาดีดา ดีดาดีดา แต่วันนี้ไม่มีความหมายเมื่อเธอไปแค่ครึ่งทางฝัน ปล่อยให้ฉันอยู่กับฝันที่เธอทิ้งขว้าง เจ็บที่ฉันเจอ เธอไม่รับรู้ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องเล่าคนเดียวจะมีใครสนใจฟัง เลือดตากระเด็น จะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลัง ไม่มีความหมาย เป็นเรื่องเล่าคนเดียวไม่มีใครสนใจฟัง ไม่ใช่เรื่องเล่าคนดัง ความหลังไม่มีความหมาย เลย ดาดีดาดีดา ดีดาดีดา ดีดาดีดา ขอบคุณค่ะ
KM1 นะครับกับน้องต๊อกแต๊กอ่ะเดี๋ยวเรามาข้างหน้าเลยนะฮะ
อ่า
โอ้โหสวยจนแบบพี่การจำไม่ได้เลยอ่ะ โอ้แหม
แต่ยังคงคอนเซปต์มีหนวดอยู่นะฮะ
อันนี้โสก็จำแม่นเลยนะ นะก็เป็นแบบว่าสาวสวยต๊อกแต๊กจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
สาวเมืองคอนนะฮะพี่นกเมืองคอนเหมือนกันพูดถึงคนนครนี่เขาบอกว่านะผิวพม่าในตาแขก
อืม อ่า
สวยจริงๆเลยนะครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างจะร้องเพลงที่ตัวเองได้ฝึกซ้อมมาระยะหนึ่งแล้วแต่คราวนี้ พูดก็พูดนะ ตอนนี้ต๊อกแต๊กกำลังย่างก้าวขาไปสู่ความเป็นนักร้องอาชีพเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
เหลือคุณผู้ชมทางบ้านนิดเดียวแล้วครับที่จะต้องขยับขาต่อยอดให้ต๊อกแต๊กได้เป็นเจ้าของซิงเกิลนี้หรือไม่รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นค่ะได้ร้องเพลงนี้
พูดยังตื่นเต้นอยู่เลย
<laughs>
เออ
ค่ะก็
ร้องยากไหม
ยากค่ะเพราะว่าแบบควบกล้ำด้วย เรื่องเล่า
เอาละครับตอนนี้เราไปฟังคำคอมเมนต์จากทั้ง 3 ท่านนะครับทั้ง3 commentator ที่พูดถึง full show โชว์เต็มรูปแบบกับเพลงเรื่องเล่าคนเดียวของน้องต๊อกแต๊กเชิญที่อาจารย์โกไข่ก่อนเลยครับ
ก็เห็นพัฒนาการของน้องต๊อกแต๊กพอสมควรนะครับ จากที่เราอยู่ในห้องเรียนกัน แต่ว่าพอเราโชว์บนเวทีเนี่ย สิ่งที่มันจากต่างจากในห้องเรียนก็คือว่า เวทีมันมีการออกแบบนะครับ มันมีมุมมีเหลี่ยมให้เราเดินเล่นได้พอสมควร แล้วก็ลีลาของเพลงที่มันส่งให้เราจะต้องโยกเนี่ยมันชัดเจนกว่าในห้องเรียนอยู่แล้วนะครับ ด้วยอารมณ์และบรรยากาศ แต่ว่า น้องต๊อกแต๊กรู้สึกจะเกรงไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น movement ของร่างกายมันเลยไม่ค่อยจะออกนะครับ เพลงส่งก็จริงแต่ว่ารู้สึกร่างกายมันจะเกรงไปหน่อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยมันก็ดูเพลิดเพลินดีนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณโกไข่นะครับนี่โสไปฟังคนนี้
จันบอยซูเปอร์บอย
ซุปเปอร์บอยครับ
ไม่รู้ว่าจะเพลิดเพลินเหมือนครูโกหรือเปล่าครับ
เพลงนี้เนี่ยผมเป็นคนเขียนทำนองเองนะครับ ซึ่งการเขียนทำนองเนี่ยพอมีเนื้อเพลงจากครูสลาวางแล้วนั้นเราจะมีการอยากได้อารมณ์แบบนี้ในท่อนแบบนี้ มันถึงเขียนทำนองออกมาแบบนี้ทีนี้ใครต่างหากที่จะมาตีโจทย์ตรงนี้แตกอย่างเช่นนะครับ แต่วันนี้ไม่มีความหมาย นี่คือท่อนที่มันกำลังจะพีคเพียงแต่ว่าการทอดอารมณ์ตรงนี้มันจะสื่อยังไงนะครับทีนี้พอผมเขียนทำนองเนี่ยผมอยากได้ยินคนคนนี้ร้องอารมณ์แบบนี้มันถึงจะ ทำนองแบบนี้มันถึงจะส่งเขาเรียกมันส่งคำ นะครับตรงนี้ก็คือกำลังจะบอกเรื่องการใช้เทคนิค นะครับการใช้เทคนิคก็คืออย่างเช่นว่าแต่วันนี้ไม่มีถ้าเรามีการทอดเสียงหรือการออกแบบเสียงเล็กน้อย มันจะทำให้เพลงเนี่ยมันมี เพิ่มอารมณ์ความเหงาขึ้น ในเมื่อเรื่องเล่าคนเดียวเนี่ยฉันต้องเล่าคนเดียวใช่ไหมเนี่ยฉันเหงานะ ทีนี้นี่คือการตีโจทย์ของเพลงเพลงช้าเนี่ยการใช้ไมค์สำคัญมาก นะครับว่ามันจะเหงาจะเศร้ามันจะอยู่ตรงนี้แหละ การปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะดึงแบบไหนมันจะถึงลากเสียงแบบไหนให้มันปลิวออกไปหรือให้มัน กระแทกให้ได้ยินออกมาตรงนี้เอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์บอยครับ
ขอบคุณครับนะฮะจัดหนักมาเลย ไปปิดท้ายนะครับที่อาจารย์เรืองรองไพลินครับเชิญครับ
มีความรู้สึกว่าความละเอียดอ่อนในเนื้อเรื่องยังไม่ได้ใส่ไปนะฮะวิธีการร้องต่างๆก็ไม่ผิดพลาดแต่เรื่องอารมณ์ นะฮะ เรื่องที่จะเล่าให้คนเชื่อ ยังไม่สนิทนะฮะ คือบางทีเรามองไปเอ๊ะทำท่าจะดี นะฮะจะเชื่อแต่ก็หลุดไปอีกแล้ว อย่างเงี้ยฮะคืออารมณ์ของน้องต๊อกแต๊กเอง ยังไม่ลงรายละเอียดหรือน้องต๊อกแต๊กเองยังไม่เป็นตัวละคร ในเพลงนี้ เต็มตัวแต่เรื่องภาพรวมบุคลิกภาพต่างๆหรือลีลาท่าทางของหนูน่าจะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแต่ขอเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนะนั่นคือความคิดเห็นนะครับและคำคอมเมนต์จากกรรมการทั้ง 3 ท่านที่มีต่อการแสดงเมื่อสักครู่กับเพลงเรื่องเล่าคนเดียวของน้องตอกแตกเคมหนึ่งครับและคุณผู้ชมทางบ้านล่ะครับ รู้สึกคิดเห็นอย่างไรชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบทำไงโส
ต้องโหวตครับผมให้พิมพ์ KM1 นะฮะ แล้วก็กดส่งมาที่ 4642ตอง9ครับ
รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับความสุขและความสุขแบบนี้รอคุณอยู่และเธอคนนี้ก็กำลังรอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านอยู่นะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่าเธอคนนี้ตอกแตกเป็นคนที่มีพลังเสียงดีน่าสนใจมีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต้องบอกว่าหลายๆโปรดิวเซอร์อยากจะได้ศิลปินแบบนี้มาร่วมงานนะครับก็ขอให้เธอคนนี้โชคดีกับการที่ได้ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นศิลปินมืออาชีพในอนาคตอันใกล้นี้โหวตมาเยอะๆนะครับ
ครับ
KM1 ส่งมาที่ 4642ตอง9นั่นเองนะครับวันพรุ่งนี้ไปต่อกันอีกนะครับกับอีก1 KM นะครับนั่นคือน้องวิว KM2 นะครับรับรองว่าคุณผู้ชมต้องถูกใจไม่แพ้กับ KM1 อย่างแน่นอนครับก่อนที่เราจะทำการประกาศผลกันวันศุกร์ปลายสัปดาห์ว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลเป็นเจ้าของซิงเกิลนี้นะครับซิงเกิลที่ชื่อว่าเรื่องเล่าคนเดียวขอบคุณครับสำหรับ GMMZ ด้วยนะครับนะฮะครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียมต้อง GMMZ นะครับ02 นะครับ8418888 นะครับโทรมาถามรายละเอียดเกี่ยวกับการติดตั้งสัญญาณกล่องสัญญาณดาวเทียมจาก GMMZ ได้นะครับและต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการดูเราชาวแฟนทีวีไม่ว่าจะผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศหรือว่าจะดูเรานะครับที่ PSI ช่อง 117 ครับ Big 4 ช่อง 47 DTV ช่อง 19 นะครับ GMMZ ช่องหมายเลข 9 และที่ www.gmmchannel.com/live นะครับ Grammy มีของดีให้คุณผู้ชมติดตามมากมายโดยเฉพาะที่นี่แฟนทีวีอัดแน่นทุกนาทีรับรองว่าคุณสนุกแน่นอนนะครับพบกับผมการขวัญเมืองได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับกับการประมวลภาพวันที่ 2 ใกล้เข้ามาทุกทีกับการประกาศผลแล้วนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆกับการรับชมรายการต่างๆของทางสถานีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เจ็บที่ฉันเจอเธอไม่รับรู้ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องเล่าคนเดียว จะมีใครสนใจฟัง
KM1 ตอกแตก KM2 วิว KM3 เต็น KM4 อาร์ม KM5 เบส ใครจะได้ครองตำแหน่งแชมป์ภาคใต้ และเป็นเจ้าของซิงเกิลที่ 3 จากแกรมมี่โกลด์ศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้รู้ผลพร้อมกันทั่วประเทศ ติดตามลุ้นได้ในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี 4 เพลงนี้ของคุณ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงครึ่งและอีกครั้งตี 1รับชมช่องแฟนทีวีได้ทางช่อง 9 บนกล่อง GMMZ กล่องทีวีดาวเทียมจากแกรมมี่และทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ